بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون أما بعد لقد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสุข ความเมตตา ความปราณีจากอัลลอฮ์ จงประสบกับพี่น้องมุสลิมและมุสลิมะทุกท่าน ที่กำลังรับชมรายการมาเข้าใจอิสลามกันเถิดพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ การที่เรา ศึกษาหรือแบ่งเวลาในการที่จะอ่านกุรอาน หรือแบ่งเวลาในการที่จะฟังในเรื่องราวของศาสนานั้น มันจะทำให้เราง่าย ในการที่จะเข้าใจในเรื่องราวของอิสลาม เพราะอัลลอฮ์นั้น คอยที่จะสนับสนุนบ่าวของพระองค์ นะครับไม่อย่างนั้นนะอัลลอฮ์ไม่ให้ยิบรีลมากอดนบีที่ถ้ำหรอกครับ กอดแล้วก็ฟัดกับนบีว่าอิกเราะ อิกเราะมุฮัมมัดจงอ่าน เพราะนั้นนะการที่เราและท่านทั้งหลาย ไม่แบ่งเวลาในการดำเนินชีวิต ให้กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น มันจะเป็นความยากลำบากสำหรับเรา เวลาเกิดวิกฤตบนโลกดุนยานี้ เราอาจจะเป็นคนที่ขายศาสนาของอัลลอฮ์ก็ได้ เพราะนั้นพี่น้อง จะฟังผมพูดย้ำๆในเรื่องนี้มากเหลือเกิน เพราะในช่วงนี้เป็นช่วงที่เกิดวิกฤต ฉะนั้นบางที่เนี่ยผมเคยพูดทิ้งไว้ พี่น้องอย่าคิดนะ ว่าเราเนี่ยจะได้มีโอกาสนั่งฟังศาสนากันยังไงก็ได้นั่งในห้องแอร์เมื่อไหร่ก็ได้ วันที่วิกฤตเกิดกับเรามันต้องมีนี่ไงมีแล้ว บางจุดก็ปิดไม่มีการบรรยายเพราะว่าเชื้อร้ายตัวนี้มันจะเข้าไปในตัวบุคคลแล้วมันกินปอดเร็วเลยครับตายเร็วเลย นี่ไงสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เกิดในโลกดุนยานี้เพราะนั้นแสดงให้เห็นว่า เรามีชีวิตอยู่บนโลกดุนยานี้ เราอย่าเป็นบุคคลที่บ้าคลั่งกับเรื่องของดุนยา หรือหลอกตัวเอง พี่น้อง เราจะขยันขันแข็งอย่างไรก็ตาม พี่น้องต้องตีโจทย์ให้ออกว่าอัลลอฮ์เป็นผู้ประทานริสกีให้กับเรา ถ้าเราไม่รู้ว่าอัลลอฮ์เป็นผู้ประทานริสกีให้กับเรานั้น มันก็ยากในการที่จะแบ่งเวลาให้กับอัลลอฮ์เล็กๆน้อยๆที่ผมบอกกับพี่น้อง วันหนึ่งกับคืนหนึ่งนั้น24ชั่วโมงใช่ไหมใช่ครับ ผมให้พี่น้องทำงานไปวันหนึ่งเลย9ชั่วโมง เอาไป10ชั่วโมงเอา นอนอีก8ชั่วโมงนอนไปเลย เหลืออีกเท่าไหร่ เหลืออีก6ใช่ไหม พี่น้องครับ เหลืออีก6ชั่วโมงเนี่ย เราไปทำอะไร ฮะ 3-4 ชั่วโมงเอาไปช้อปปิ้งอ่ะเวลานี้ก็อันตรายแล้วไปช้อปปิ้งแถวไหนก็มีแต่คนทั้งนั้นอ่ะมันจะเกิดมีโรคมาสักคนหนึ่งก็ซวยกันไปทั้งหมดอ่ะ เป็นร้อยเป็นพัน แล้วก็เอาไป4ชั่วโมงไปช้อปปิ้งแต่ระวังตัวนะครับมีผ้าปิดจมูก นะแล้วก็ รีบๆกลับไม่ใช่ไปนาน แล้วก็อะไรต่อครับพี่น้อง เหลืออีก2ชั่วโมงเนี่ย เราเอาเวลาไปทำอะไร หลังละหมาดมักริบ ได้ดูทีวีศาสนาไหม ได้ฟังในเรื่องราวของศาสนาไหม ได้มีเวลาอ่านกุรอานไหมได้มีเวลาท่อง บทความหรือดูอาในขณะที่กำลังเกิดวิกฤต พี่น้องอ่านดูอาอะไรกันบ้างล่ะ ในสุญูด หลังจากกล่าวซุบฮานะร็อบบิยันอะลาแล้วเนี่ยอ่านดูอาอะไรกันบ้างในขณะที่โรคติดต่อร้ายแรงกำลังเกิดขึ้น เอาพี่น้องฟังนะครับผมจะอ่านให้พี่น้องฟังสำหรับผมอ่านต้นนี้ นะครับในขณะที่บาลาหนักๆเกิดขึ้นอัลลอฮุมะยะตีบินัสนาสอิลลาอันตะ วะลายัดฟะอุสซัยยิอาตอิลลาอันตะวะลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิกะ ให้อ่านต้นนี้เอาผมอ่านอีกครั้งนึง อัลลอฮุมะลายะตีบินัสนาตอิลลาอันตะ วะลายัดฟะอุสซัยยิอาตอิลลาอันตะวะลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิกะ ก็อ่านพี่น้องครับ แต่เรา ไม่ได้แบ่งเวลาให้กับอัลลอฮ์ ไม่ได้แบ่งเวลาในการที่จะเรียนรู้เรื่องกุรอานไม่ได้แบ่งเวลาในการที่จะท่องดุอาตรงไหนควรอ่านต้นไหน สุดท้ายเวลาเกิดวิกฤต ก็เราอีหม่านไม่มั่นคงเพราะเขาไม่ได้สนใจในเรื่องราวของศาสนาทั้งตัวเองและก็ลูก สุดท้ายเราก็ขายศาสนาไปจบชีวิตไป ในสภาพที่เป็นกาเฟร ในสภาพที่เป็นผู้ปฏิเสธเพราะเนื่องจากอะไร เนื่องจากเราไม่ได้แบ่งเวลาในการที่จะเรียนรู้ในเรื่องราวที่เป็นศาสนาของอัลลอฮ์ เพราะฉะนั้น พี่น้องครับ ผมจะบอกคุณลักษณะของคนที่เป็นมุสลิมให้พี่น้องได้รู้ นะ พี่น้องฟังให้ดี ลักษณะของคนที่เป็นมุมิน เรามีคุณลักษณะอย่างนี้ไหม ให้พี่น้องคิด วัลมุมินุลฮากีกีอยู่ แก่นแท้ของคนที่เป็นมุมินคือใครครับ มุมินจริงๆเลย แก่นแท้จริงๆเลยเขามีลักษณะอย่างไร วัลลซียุฮซินุซันนะบิลลาห์ ก็คือบุคคลที่คิดดีกับอัลลอฮ์ตลอด คิดในสิ่งที่ดีกับอัลลอฮ์อัลลอฮ์ให้โดนบาลาอ๋อ เราเองชั่ว เราเองเนี่ยผินหลังให้กับศาสนาของอัลลอฮ์มาหลายสิบปีแล้วจนกระทั่งอายุเข้ามา 60-70 อัลลอฮ์กลัวว่าเราจะตายอย่างชั่วอัลลอฮ์ก็เลยสอบ นี่ไงพี่น้องไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคิดดีกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ตลอดเวลา วะลายุฟาริกุฮุลอัมลุ บิรอห์มะติฮิวะฟัรญิฮิ และ ความหวังของเขานั้นไม่ได้จากเขาไปเลยหวังอะไรครับหวังความเมตตาจากอัลลอฮ์ หวังที่จะให้อัลลอฮ์ขจัดความเลวร้ายที่มันกำลังเกิดขึ้นกับเราในปัจจุบันนี้ นี่คือมุมินจริงๆพี่น้อง วะลาตุฟาริกุฮุสซิกะตุบินัสริฮิวะตะยีดิฮิ และ ไอ้ข้อผูกพันที่เรามีกับอัลลอฮ์อย่างแน่น ไม่ได้จากไปเลยที่จะให้อัลลอฮ์ช่วยเหลือเวลาเกิดบาลา และจะให้อัลลอฮ์สนับสนุนในการงานที่เราวางแผนไว้ในเรื่องราวของศาสนาของอัลลอฮ์ ลิอันนะฮูยะอะละมุ อันนัลลอฮะรอฮีมุนกะรีม เพราะบ่าวนั้นเขา รู้อย่างชัดเจนว่าแท้ที่จริงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น รอฮีมุนกะรีม มีคุณลักษณะที่เมตตาและก็ใจบุญ เอาพี่น้องคำว่ากะรีมอันนี้นะ ผมพิจารณาว่า คนในโลกดุนยามีเท่าไหร่ประมาณ 6-7 พันล้าน ทรยศกับอัลลอฮ์ไปกี่พันล้าน 5-6 พันล้านทรยศ ถึงแม้ว่าเป็นอิสลามแต่แนวทางการปฏิบัติในเรื่องราวของศาสนานะ เหมือนกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไหม บางคนยึดตัวบุคคลครับ ยึดอย่างชัดเจนเลยตามคนนี้คนเดียวจะผิดจะถูกก็ช่างถ้าท่านพูดคำนี้และคิดคำนี้ท่านสิ้นสภาพจากการเป็นมุสลิม คนที่จะตามไม่ต้องลืมหูลืมตา คือตามนบีมุฮัมมัด พี่น้องแต่บางเรื่องนบีก็เป็นเรื่องคุซูซีสำหรับรอซูลแต่ถ้าเราบอกว่าเราตามคนนี้ครูของเรา พี่น้องสายตริกัตของเราต้องเอาครูอย่างเดียวรอซูลไม่เกี่ยวมุรตัดเลยนะพี่น้องรู้ไว้ด้วยต้องเข้ารับอิสลามเลยเพราะอะไร ผู้ที่อัลลอฮ์ไม่เอาบาปคืออะไร ผู้ที่ไม่มีปัญญาคนบ้าเสียสติ คนหลงลืมแล้วก็บรรดาสัตว์ แต่เรานี่มีสติปัญญาที่จะพิจารณาแล้วก็ตึกตองอะไรผิดอะไรถูกอะไรชั่วอะไรดีอะไรฮาลาลอะไรฮารอมไม่พิจารณาไม่ตึกตองเอาสมองไปตามอย่างเดียวเขาลากลงเหวก็ไปเหวด้วยเขาพูดยังไงก็เอาด้วยแต่คำสอนของอัลลอฮ์และรอซูลอยู่ข้างหน้าอยู่ต่อตา ไม่เคยคิดในการที่จะอ่าน แต่เก่งสุดๆในเรื่องของดุนยา ในเรื่องของการประกอบอาชีพ เก่งจนไม่รู้ว่าใครเป็นผู้ประทานริซกีให้กับเรา พี่น้องถ้าเป็นบุคคลประเภทนี้เตรียมตัวได้ครับ เชื่อตัวบุคคลอย่างเดียวเลยยังไงก็ช่างใครจะมาพูดไม่สนอัลลอฮ์รอซูลพูดก็ไม่สนฉันเอาอย่างนี้สายตรง นั่นคือสิ้นสภาพจากการเป็นมุสลิมแล้วให้พี่น้องรู้ไว้ด้วย ต่อมาพี่น้องครับ ยักซิฟุสซูวะยะญีบุมุตตัรอิซาดะอา และเขารู้อยู่ตลอดเวลาว่าอัลลอฮ์นั้น จะเป็นผู้ที่ขจัดความชั่วร้าย และจะตอบรับคนที่เกิดวิกฤตกับตัวเขาและครอบครัวของเขาวุ่นวายสับสน อิซาดะอาหูในเมื่อเขา วิงวอนต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะฉะนั้นเนี่ย พี่น้องครับ วะดะฟะอู อัมวายัลบาลาบิดดุอา จงผลักขึ้นบาลา ด้วยกับการขอพร จงผลักขึ้นบาลา ด้วยกับการขอพร ดังนั้น พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ ให้เรา ทุกคน จะต้องตระหนัก ให้เราทุกคนจะต้องรับรู้ วันที่เราจะกลับคืนไปสู่อาคิเราะห์นั้น ใครที่จะนำกะลิมะฮ์ชะฮาดะห์มาให้เรากล่าวตอนเฮือกสุดท้ายของชีวิตมีไหม ถ้าการดำเนินชีวิตของเราบนโลกดุนยานี้ อยู่อย่างผินหลังให้กับศาสนาของอัลลอฮ์ พี่น้องครับ คนมาสอนท่านก็รับไม่ได้ เพราะอะไรเพราะตอนดีๆ ทุกอย่างดีหมดหูดีตาดีมือดีเท้าดีเนี่ย ไม่เคยรับรู้ในเรื่องราวที่เป็นศาสนาของอัลลอฮ์ ไม่เคยพาตัวเองและครอบครัวในบ้านที่จะไปรับรู้ในเรื่องราวที่เป็นศาสนาของอัลลอฮ์ เวลาจะจบชีวิต พี่น้อง ญาติไปสอนลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ลูกสอนข้างหูลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์สั่นหน้าอย่างเดียวเพราะอะไรเพราะตอนดีๆไม่เคยรับรู้ในคำสั่งของอัลลอฮ์และรอซูล และตอนไฟธาตุแตกคนเหล่านี้จะรับหรือคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ เขามีการเรียนการสอนข้างบ้านไม่ไปฟังพวกนี้คณะใหม่พวกนี้ไม่ตามปู่ย่าตายาย จมปักอยู่กับเรื่องที่ตัวไม่รู้ด้วย นี่คือภัยอันตรายที่เกิดขึ้นในสังคมปัจจุบันนี้ และส่วนใหญ่พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับคนที่ไปรับตำแหน่งหน้าที่ในการเป็นผู้นำ มุสลิมประจำมัสยิดก็ส่วนใหญ่ไม่เข้าใจในเรื่องราวของศาสนา แล้วก็ส่วนใหญ่ก็ไม่พูดกันในสิ่งที่เป็นสัจธรรม และถามว่า อีตอนเราอยู่เราก็ไม่ได้สนใจ กับลูกๆหลานๆเรื่องนะซีฮะเรื่องการตักเตือนหลังละหมาดบ้างอะไรบ้างไม่มี เราจะรอดไหมในกุโบร์ นะ ในขณะที่ทิ้งลูกเอาไว้ ในสภาพที่ลูกหลานไม่มีความเข้าใจในเรื่องราวของศาสนาเลยเนี่ย ผมถามว่าเราจะรอดในกุโบร์ พฤติกรรมของ ลูกหลานมันก็ จะสื่อถึงเราด้วย เนื่องจากเราไม่ให้เขาได้เรียนรู้ในเรื่องราวที่เป็นศาสนาของอัลลอฮ์ พี่น้อง คิดถึงวันที่เราจะกลับไปสู่อาคิเราะห์ให้ดี ว่าเราจะกลับไปในสภาพที่ได้รับชัยชนะหรือความพ่ายแพ้อย่างยับเยิน กูโบสไม่ใช่ที่ทดลอง อาคิเราะห์ไม่ใช่ที่ทดลอง จะตามแนวทางโน้นก็ได้แนวทางนี้ก็ได้แนวทางโน้นก็ได้ และใช้ปรัชญาในการพูด เช่นผมจะไปนอกจอก ผมไปเครื่องบินก็ได้เอาไปเครื่องบินไม่ได้ไปรถก็ได้ไปเรือก็ได้เดินไปก็ถึงทางไหนก็ได้หมดอ่ะ พี่น้อง และที่อัลลอฮ์บอกล่ะ ลาตัดริบูลิลลาฮิลอัมซาน อินนัลลอฮะยะละมุวะอันตุมลาตะละมูน ท่านอย่าได้ยกตัวอย่างว่าอัลลอฮ์เป็นอย่างนั้นอัลลอฮ์เป็นอย่างนี้ ท่านน่ะไม่รู้หรอกแต่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นรู้ นี่ไงเรื่องของอัลลอฮ์ยกตัวอย่างพี่น้องสมองดีปรัชญาในเชิงคำพูด บางคนบอกไงรู้ไหมกินเหล้า นะให้บิสมิลลาห์ เราจะได้กินไม่ได้นั่นเนี่ยไปดูถูกนามของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถือว่าตัวเองมีปรัชญาในเชิงคำพูดตกมุรตัดไม่รู้ตัวนะพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ ต่อมาพี่น้องครับ วะลิอันนะฮูยะอะละมุ เพราะแท้ที่จริงคนมุมินนั้นรู้มุมินจริงๆนั้นเขารู้ว่าอะไร อันนันยุสรมาอันอุสริ ว่าแท้ที่จริงความยากความง่ายมาคู่กับยาก ใช่ไหมครับ ความง่ายเนี่ยมาคู่กับยาก ว่าอันนันนัสรมาอัสซับริ และชัยชนะ นะครับจะมาคู่กับความอดทน นี่ไง ที่ผมได้บอกไปเมื่อกี้นี้ ใน อายะห์กุรอาน นะซูเราะห์บะเกาะเราะห์อายะห์ที่155วะบัสซิริสซอบิรีน จงบอกข่าวดีให้กับผู้ที่มีความอดทน ยังไงล่ะครับ ข่าวดีให้กับผู้ที่มีความอดทน อัลลซีนะ อิซาอัซอบัตฮุม มุซีบะตุงกอลูอินนาลิลลาฮ์วะอินนาอิลัยฮิรอญิอูน ผู้ซึ่งที่ในเมื่อว่าเพศภัยหรือภัยบาลามาประสบกับเขา คนเหล่านั้นกล่าวว่าเราเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์ และเราต้องกลับคืนสู่พระองค์ พี่น้องทั้งหลายครับ เรามีไหม คุณลักษณะหลังอย่างที่ผมได้กล่าวมาเนี่ย มุมินจริงๆเนี่ยเรามีลักษณะอย่างนี้ไหมเวลาโดนบาลา และอัลลอฮ์ก็ให้คำตอบว่า อุลาอิกะอะลัยฮิมศอลาวาตุมมิรร็อบบิฮิมวะเราะห์มะห์ บรรดากลุ่มชนเหล่านี้แหละครับ เขาเหล่านั้นจะได้รับความโปรดปรานจากพระเจ้าของเขาและความเมตตาวะอุลาอิกะฮุมุลมุฮตะดูนพวกเขาเหล่านี้แหละคือกลุ่มชนที่ ได้รับทางนำ เรามีไหมลักษณะที่ผมได้กล่าวมาเมื่อกี้นี้ลักษณะของมุมินจริงๆต่อมายังมีอยู่ครับลักษณะของมุมินวะอันนัลฟัรญะมาอัลกรบ อะไรล่ะครับ เพราะ ไอ้ความทุกข์ยาก นะครับ ไอ้ความลำบากเนี่ยมันก็มาคู่กับการที่อัลลอฮ์ได้เปิดทางสะดวกสบายให้ ยกความทุกข์ร้อนออกไปให้แต่ต้องอดทน วะอันนัลอายามุดุวัล เพราะบรรดาวันต่างๆนั้นมันหมุนเวียนเปลี่ยนไป นะครับวันเวลาปีเปลี่ยนไปเรื่อยๆวะอันคอยระวะอันนัลคอยระ ยุม ยักมะนุ ฟีเยาฟีมานาซุนนุฮูซัรรอน แล้วก็ไอ้ความดีนั้นมันซ่อนเร้นอยู่ภายในในสิ่งที่ท่านเข้าใจว่ามันเป็นความชั่วนั่นแหละมันเป็นความดีซ่อนเร้นอยู่แต่บ่าวต้องซอบาตและก็อดทนอินชาอัลลอฮ์โอกาสหน้าพบกันอีกครั้งหนึ่งวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์